Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง ก็สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ วันนี้ Porpear แปลให้นะคะ ก็จะมาพูดถึงส่วนที่ใกล้เคียงกับคราวที่แล้วที่เราเพิ่งเล่ากันไป คราวที่แล้วเนี่ย OPD IPD แล้วก็ ER หรือว่า ED นะคะ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงห้องอื่นๆอีกสักเล็กน้อย ก็จะมี 3 คำนะคะ ก็คือ OR RR แล้วก็ LR ค่ะคำว่า R เนี่ยหลายคนคงคิดอยู่แล้วว่ามันคงย่อมาจากคำว่า room นะคะ room ที่แปลว่าห้องนะคะ O คืออะไรคำแรก O มาจาก operating room ค่ะ operating ก็คือการผ่าตัดค่ะ ก็คือเป็นห้องที่ใช้ในการผ่าตัดนั่นเองนะคะ ซึ่ง operating room เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นห้องที่ผ่าตัดใหญ่ที่เรียกว่า major หรือว่าห้องที่ผ่าตัดเล็กที่เรียกว่า minor ก็ได้นะคะ ซึ่งห้อง operating room เนี่ยก็ต้องเป็นห้องที่แบบเรา keep ให้มันค่อนข้างปราศจากเชื้อมากพอสมควรก่อนที่จะเข้าไปใน OR หรือ operating room เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนชุด เปลี่ยนรองเท้า ใส่หมวก ใส่แมสอะไรให้เรียบร้อย เพื่อที่จะเข้าไปในห้องนี้ที่มันเป็นห้องที่ค่อนข้างสะอาดสำหรับใช้ทำหัตถการหรือการผ่าตัดนะคะ อันที่2ก็คือ RR RR ย่อมาจาก Recovery Room นะคะ ก็คือจริงๆ Recovery Room เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งใกล้ๆกับ OR หรือว่า Operating Room เลย คือมันจะอยู่ติดกัน ก็คือหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จแล้ว เราก็จะไปห้องพักฟื้นก่อนที่เราจะได้กลับไปที่ห้อง ห้องพักฟื้นเนี่ยเราก็จะเรียกว่าห้อง RR หรือว่า Recovery Room นะคะ ซึ่งห้องเนี้ยก็เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้คนไข้แบบ รอพักฟื้นแป๊บหนึ่ง มีพยาบาล มีเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยดูว่าสัญญาณชีพอะไรโอเคแล้ว แล้วก็เริ่มรู้สึกตัว เริ่มฟื้นดีแล้ว ก่อนที่จะกลับไปที่ห้องนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน RR ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง ถึงจะได้กลับเข้าไปที่ห้องนะคะ สุดท้ายคือคำว่า LR หรือ DR นะคะ LR หรือ DR เนี่ย หลายคนอาจจะไม่เคยคุ้นเคยเท่าคำว่า OR คือ LR ย่อมาจาก Labor Room นะคะ DR คือ Delivery Room ซึ่งบางที่อาจจะเรียกว่า LR บางที่อาจจะเรียกว่า DR นะคะ ก็คือเป็นห้องคลอดนั่นเอง จริงๆแล้วนะคะ ในบางที่เนี่ยเขาอาจจะเรียกรวมกันคือ Labor Delivery แล้วก็ Recovery Room ก็คือเหมือนเป็นห้องคลอดที่รวมกันไปเลยนะคะ ก็จะเป็น LDR ค่ะ ก็คือ Labor Delivery แล้วก็อาจจะทำให้เป็น Recovery Room ได้ด้วย ก็คือ LDR นะคะ จริงๆคำว่า Labor เนี่ยมันแปลว่าการคลอดลูกค่ะ ซึ่งเขาก็อาจจะสะกดว่า LABOR หรือว่า LABOUR ก็ได้นะคะ ก็เป็น LR DR หรือว่า LDR ค่ะ ซึ่งก็คือห้องคลอดนั่นเองนะคะ ในส่วนของห้องคลอดนะคะ ห้องคลอดเนี่ยคือมันจะเป็นตำแหน่งที่ใช้ในการคลอดลูก จะถามว่าเมื่อเราเจ็บท้องเราจะไปห้องคลอดเลยไหม หรือว่าเราไปที่ส่วนอื่นที่ OPD หรือว่าไปนอนที่ IPD ที่วอร์ดก่อนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งปกติแล้ว มันแล้วแต่ที่เลยค่ะ คืออย่างที่เป็น LR ที่เป็นห้องคลอดทั่วไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆ ก็2ส่วนนะคะ เขาจะเรียกว่าส่วนที่เป็น Active กับไม่ Active อย่างเงี้ยแล้วกันนะคะ ถ้า Active คือเรารู้แล้วว่าคนเนี้ยอีกไม่นานกำลังจะคลอด แต่ถ้าไม่ Active คืออาจจะมีเจ็บท้องมา อาจจะมีอะไรบางอย่างขึ้นมาที่ช่วงใกล้คลอดแล้ว แล้วก็กลัวว่าจะมีการคลอดเกิดขึ้น หรือว่า ปากมดลูกยังไม่เปิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นห้องที่แบบไม่ Active ซึ่งเขาก็อาจจะแยกกัน แต่บางที่อาจจะเป็นห้องที่เป็นเหมือนไฮบริด คือสามารถที่จะนอนได้ตั้งแต่ยังไม่ active จนกระทั่ง active แล้วก็คลอดลูกออกมาในห้องนั้นได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็อันเนี้ยจะเป็นห้องคลอด ซึ่งในบางที่เนี่ยห้องคลอดกับห้องผ่าตัดคลอดอาจจะอยู่ที่เดียวกัน หมายความว่าในห้องคลอดนั้นน่ะ ถ้าสมมุติในกรณีที่เรานอนรอคลอดเราวางแผนว่าเราจะคลอดลูกเองตามธรรมชาติ เราก็จะนอนในห้อง LR หรือว่า DR นะคะ ก็คือห้องคลอด ซึ่งถ้าสมมติในที่สุดเราจะเปลี่ยนไปเป็นผ่าตัด บางที่เนี่ยเขาก็จะผ่าตัดที่ตำแหน่งใกล้เคียงกันตรงนั้นเลย คือบริเวณเดียวกันมันก็จะมีห้องผ่าตัดของห้องคลอดอีกทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางที่อาจจะต้องย้ายคนไข้ไปที่ OR เพื่อไปผ่าตัดคลอดหรือว่า ผ่าตัดคลอดลูกทางหน้าท้องเนี่ยที่ OR อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ 3 คำ OR ห้องผ่าตัดนะคะ RR ห้องพักฟื้นหลังผ่าตัด แล้วก็ LR หรือว่า DR ก็คือห้องคลอดนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะ สำหรับ Porpear แปลให้ตอนที่2นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Porpear ได้ที่ YouTube Channel Spotify นะคะ Facebook Blockdit นะคะ แล้วก็ยังไงถ้ามีคำอะไรที่อยากจะให้มาพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ